สวัสดีครับฟุก alwaysfluke นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ เราจะมาปิดกระปิดฝ้านะครับ กันแบบ มือโปรบ้างนะครับ ว่าต้องมีอะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็มี เจ้า รองพื้นนะครับ หรือจริงๆมีคอนซีลเลอร์ที่มีการปกปิดได้สูงก็ได้นะครับ คือหน้าเราหนึ่งจำเป็นจะต้องลงรองพื้นก่อนนะครับ base primer นี่คือ option นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับ รองพื้นสำคัญกว่า แล้วก็ หาเจ้าตัวที่มีการปกปิดได้สูงนะครับ1ตัวนะครับ มาลงเฉพาะนะครับ ย้ำนะครับ เฉพาะบริเวณที่มี กระหรือฝ้านะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือเจ้าแปรงแบบนี้ หัวแบบนี้นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็บีบ นะครับ เจ้าตัวเนื้อ รองพื้นนะครับ หรือคอนซีลเลอร์ออกมานิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็แตะบริเวณที่เรามีกระหรือฝ้านะครับ เสร็จปุ๊บหยุดนะครับ หยุด นะครับ ให้เรา ปัดนะครับ ตัวแปรงนะครับ ให้ ไม่มีนะครับ เนื้อผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ และค่อยๆนะครับ แท็บ ไปรอบๆ อย่าพยายามโดนตรงกลางที่เราต้องการปิดนะครับผม ก็คือเจ้าวิธีการนี้ครับ จะทำให้ งานมันละเอียดขึ้นนะครับ เพราะว่านิ้วเราเนี่ยจริงๆอาจจะแบบ มีความแบบ ขนาดที่มัน ใหญ่นะครับ เกินไปนะครับ ถ้ามีอีกนะครับ ก็ลงอีก แปรงจะทำให้แบบเราสามารถ เข้าถึงบริเวณที่แบบเล็กๆได้นะครับ เทคนิคนี้ใช้กับรอยสิวได้ด้วยนะครับ และที่ต้องเข้าใจนะครับ รอยสิวเนี่ยเราแก้เรื่องสีได้นะครับ แต่เราจะไม่สามารถ แก้ในเรื่องของความนูนได้นะครับ ความนูนก็คือต้องทายานะครับผม โอเค ฝากกันเอาไว้นะครับ มีคำถามอะไร ทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ